สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกทีนะคะ Guten Morgen ทักทายเป็นภาษาเยอรมันนะคะ ไม่ต้องหนีค่ะ ไม่ต้องหลบค่ะ อ่าทุกคนคะวันนี้เหมียวจะมาทำผัดไทยร้านเหมียวให้ดูนะว่าผัดไทยของเหมียวนะมันมีกี่อย่าง จริงๆแล้วผัดไทยมันมีอย่างเดียวคือ เราจะผัดไทยใส่ผักอย่างเดียวก่อนใส่ใส่ไข่แล้วก็ใส่ผักอย่างเดียวก่อน เราจะไม่ใส่เต้าหู้นะ ไม่ใส่กุ้งแห้งนะคะทุกคนเพราะว่าฝรั่งไม่กินกุ้งแห้ง ไม่กินเต้าหู้นะคะ บางคนถ้าอยากจะกินเราก็สามารถสับผัดผัดไทยไว้ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคุณจะเอาเต้าหู้เราก็จะหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเหมือนให้เขาเห็นนะคะแต่เพิ่มมูลค่าราคาของผัดไทยก็คือปกติราคาผัดไทยนี่ใส่ผักอย่างเดียวนั่นคือราคาแปด แปดยูโรเก้าสิบใช่ไหมถ้าเราใส่เต้าหู้เข้าไปก็เป็นเก้ายูโรเก้าสิบแล้วทีเนี้ยผัดไทยร้านเราก็จะมีผัดไทยใส่ผักอย่างเดียวแต่ปลากรอบไก่กรอบเป็ดกรอบนะใส่กุ้งใส่ไก่ฟิเล่ใส่เนื้ออะไรก็ช่างแล้วแต่ลูกค้าสั่งนะทุกคนนะคือ basic เลยแหละทำยังไงอะเดี๋ยวทำให้ดู ก็คือเราจะผัดไทยธรรมดานี่แหละค่ะทุกคน ผัดไทยธรรมดาเลยค่ะแบบนี้เลย อืม จริงๆแล้วเนี่ยผัดให้ดูนะแต่จริงๆแล้วจะผัดเราจะผัดไว้ทีละเยอะๆผัดทีละกระทะมันไม่ทันค่ะ ผัดทีละจานมันไม่ทันค่ะเวลาเราผัดผัดกระทะกระทะใหญ่ๆเลยค่ะ กระทะละประมาณสามสี่ที่ค่ะ เวลาลูกค้าเข้ามันจะได้ทันนะคะ อ่าแต่แค่นี้เราจะไม่ใส่กุ้งนะไม่ใส่เต้าหู้นะคะ อืม ฮัลโหล ใส่ซอสผัดไทยลงไปอ่า
Hallo.
Ja, ผัดไทย
Richtig.
Mit gerührten Hähnchen. Wissen Sie hier zum Mitnehmen?
Ja, gerne. Zum Mitnehmen bitte.
Okay.
Ähm, gibt es eine kleine Portion gebratene Nudeln oder so auch?
Ah, Pad Thai und Nudeln extra.
Also Pad Thai ist extra. Und dann gibt es noch eine extra Portion ähm, gebratene Nudeln oder irgendwie was Kleines.
Wie sind Nudeln? Das ist Nudeln.
Ja,
Pad Thai, ja?
ja, ja, ja.
Aha.
Aber noch extra.
Kleine, ja. Okay, guck mal mal. นี่เราจะผัดที่นี้ใช่ไหมคะ มันก็จะเสร็จแล้วใช่ไหม อันนี้ก็คือเป็น basic ของการผัดผัดไทยใช่ไหม ถ้าเกิดว่าอยากจะเอา
อ๋อจะผัดเป็นยังไง
ไม่ไม่ไม่ผัดตรงนี้แหละ อันไม่ต้องผัดแล้วพอแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ นี่เสร็จแล้วค่ะ อันนี้ แล้วเราก็จะใส่ถั่วงอกนะคะ แล้วก็ใบกระเทียมแครอทเข้าไปให้มันมีสีสันนะคะทุกคน ฮัลโหล นี่ค่ะก็คือจะเสร็จแล้วสำหรับผัดไทยสำหรับหนึ่งที่นะคะมานี้ สั่งไปแฟนเหรอที่เล็ก ให้ตักให้ดีกว่าไหม
ให้ก็ได้
ขอบคุณค่ะ
เอาไก่ลงไหมคะ
ไม่จับพี่มีอยู่ เนี่ยค่ะ เราผัดให้ดูครั้งหนึ่งใช่ไหมเราก็จะมาเทรวมกันตรงนี้เพราะว่าเวลาลูกค้าเข้าเยอะๆมันจะได้ทัน
Äh, Pad Thai und einmal ähm, ein Reis mit Hühnchen.
Wie bitte?
Reis mit Hühnchen.
Ja. Mit Curry, ja?
Was habt ihr da?
Letztes Mal hat sie ein Punkt ein. Möchten Sie gleiche?
Braten mit Hühnchen.
Letztes Mal haben Sie vor Ihrer Chefin.
Ich weiß schon, das ist auch wieder für die Chefin, aber
Ist, machen Sie nicht letztes Mal.
äh, die Soja hat es, glaube ich, gar nicht gemacht. Es gibt nur Curry oder was sonst?
Ja, Curry haben wir, gelber Curry.
Und was sonst?
Gelber Curry und das so.
Und Soja.
Ja, Soja, meistens Soja.
Oder Soja. Dann geben Sie mir den gelben Curry. Ich weiß auch nicht, ob sie es mag. Ich habe gesagt, der Reis mit Hühnchen und aber ohne, ohne.
Lass sie probieren mit Curry, wenn sie nicht mag, dann muss sie anderen probieren, ne?
Genau, machen wir so.
Gut.
Habt ihr irgendeine Speisekarte zum Mitnehmen?
Ja, gehen Sie in der Website und klicken Sie auf die Tafel.
In der Webseite, okay, gut.
Klicken Sie auf Tafel, äh, Karte,
Ja,
dann steht das äh, Menü und Tafel da.
อ๋อได้ได้จ้ะ
Dann können Sie alles aussuchen, ne?
genau.
Einmal aussuchen.
Hähnchenfilet, ja.
โอ้ยเนาะ ถ้ากินยากขนาดนี้มากินเองเลยยายเอ้ยทำไมมืดจัง
เวลาเด็ก
ไม่เคยไม่เคยมา ไม่เคยมา กินไกลอะ Haben Sie Getränke?
ว่าหนูปิดไฟ
Haben Sie Getränke?
Einmal Grüne noch Zusammen, ja? Ohne Getränk, ja?
ตังค์ยัง พี่เลยจ้ะ
Den Rest
Grüezi, Servus.
เราคิดเราคิดด้วยไหมเมื่อกี้
คิดใครคะ
ไม่ได้
คิดใครอ่ะ
ไม่ได้ลงอ่ะ
ไม่ได้คิดไม่ได้กดเลย
โอเคยังนะ
Herr Doktor, bitte.
Was soll ich nehmen?
Ich will sechsundvierzig. Ich glaube, nein, ich arbeite bis zum Rente nicht. Nein. Ich habe keine Rente. Ich habe nicht Rente.
Ja, ja.
Ja.
Und dann wieder nach Thailand.
Äh, lieber mit Geld oder mit Karte?
Wollen Sie Zucker?
Wie bitte?
Wollen Sie Zucker oder geht schon?
Das geht.
Danke.
มะขามเทศพันธุ์ใหญ่ๆนะแต่ว่าไปเกิดมันก็ไม่มันมันไม่ใหญ่หรอกมันก็เล็ก
มันแรงเนาะแต่บ้านพี่ใหญ่นะบ้านพี่ใหญ่
นะ แต่ก็มันรดน้ำตลอดนะโซลาร์เซลล์ตลอด แต่ก็ได้แค่นั้นแหละ แม่ โอ้ยกูก็พูดแบบว่า โทรศัพท์ ตามมาแล้วไม่กลับบ้านอ่ะบ้านบ้านแค่หนึ่งกิโลเขาไม่กลับมาอะไรเงี้ย Chicken wings.
Wings. Schön?
ชุดทำงาน ป้าไม่เท่าไหร่หรอก